เนื่องจากมีเพื่อนๆถามมาว่า การปลูกต้นมะละกอพันธุ์เตี้ยในบริเวณบ้านที่มีแสงแดดส่องถึงจะได้หรือไม่ คลิปนี้เลยทดลองดูซะเลยค่ะ มาดูผลการทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าผลจะเป็นอย่างไร ต้นเนี้ยปลูกในกระถางด้วยค่ะ ถ้าหากใครที่มีโอกาสปลูกลงดินคงจะเพอร์เฟกต์มากกว่านี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าเรามีพื้นที่จำกัดค่ะ เลยต้องปลูกแบบนี้ มาลองดูกัน การทำให้มะละกอพันธุ์เตี้ยติดผลดีนั้นนะคะ ต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่ในหลายด้านด้วยกันนะคะ อย่างเช่น หนึ่ง ต้องเลือกพันธุ์แล้วก็เตรียมต้นกล้า การเลือกพันธุ์และเตรียมต้นกล้าเนี่ยควรจะเลือกพันธุ์ที่เหมาะสม พันธุ์มะละกอเตี้ยที่นิยมนะคะ อย่างเช่น พันธุ์แขกดำ พันธุ์ฮอลแลนด์ พันธุ์ปากช่องเป็นต้นค่ะ พันธุ์เหล่านี้นะคะ มีลักษณะเตี้ยติดผลดก และมีรสชาติดี เลือกต้นกล้าที่มีลำต้นแข็งแรง ใบสีเขียวเข้ม และปราศจากโรคและแมลงค่ะ การปลูกและดูแลมะละกอ มะละกอเขาชอบดินร่วน ระบายน้ำดีค่ะ และผสมปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักลงไปด้วยนะคะ ถ้าปลูกหลายต้นต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ ห่างสักประมาณ สองถึงสาม เมตรก็ได้ค่ะ เพื่อให้มะละกอเขามีพื้นที่ในการเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะ การให้น้ำมะละกอ มะละกอเขาต้องการน้ำอย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยเฉพาะในช่วงออกดอกแล้วก็ติดผล ควรรดน้ำให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอ แต่ไม่ให้แฉะจนเกินไปนะคะ การให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยสูตรเสมออย่างเช่น สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ก็ได้ค่ะ แต่บางครั้งก็ใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะคะ เพราะว่าเราปลูกในกระถางเนี่ย มันจะช่วยให้ดินร่วน และมันเป็นการบำรุงต้นและผลด้วยค่ะ เราปลูกในกระถางมันยากกว่าการปลูกลงดินนะ เพราะว่าอาหารมันน้อย แล้วก็พื้นที่มันแคบนะคะ เวลาเห็นดอกอย่างเงี้ยจะดีใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าด้วยเหตุที่เราปลูกในกระถางนี่แหละ เราก็เลยจำเป็นต้องฉีดพ่นด้วยน้ำฮอร์โมนคั่วเหนียวค่ะ ไม่งั้นดอกมันจะหลุดร่วงหมดเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราปลูกไม้ผลนะคะ จะสังเกตดูว่าถ้าปลูกในกระถางแล้วฉีดพ่นหรือว่ารดด้วยฮอร์โมนขั้วเหนียวเนี่ย มันจะติดผลแน่นอนเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ อาจจะให้ปุ๋ยที่มีโพแทสเซียมสูงด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงที่เขาออกดอก เพื่อช่วยให้ติดผลดีขึ้นด้วยค่ะ อีกทางหนึ่งนะคะ การกำจัดวัชพืชอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้แย่งอาหารและน้ำจากต้นมะละกอเนี่ย มะละกออาจจะพบกับปัญหาโรคและแมลง เช่น โรครากเน่า โรคใบจุด และแมลงวันทอง ดังนั้นควรหมั่นสังเกตแล้วก็ป้องกันกำจัดเมื่อพบปัญหานะจ๊ะ เทคนิคเพิ่มเติม การตอนกิ่งมะละกอจะช่วยให้ได้ต้นมะละกอที่เตี้ยลง และติดผลเร็วขึ้น การเด็ดยอดมะละกอในช่วงแรกจะช่วยกระตุ้นให้แตกกิ่งข้าง และติดผลมากขึ้น การผสมเกสรมะละกอ มีทั้งต้นตัวผู้ ต้นตัวเมีย และต้นกระเทยค่ะ ต้นกระเทยจะให้ผลผลิตดีที่สุดค่ะ หากปลูกต้นมะละกอตัวเมีย ควรปลูกต้นมะละกอตัวผู้ไว้ใกล้ๆด้วยนะคะ เขาจะได้ผสมเกสรกันค่ะ เคล็ดลับจากประสบการณ์ การใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติเช่น เปลือกไข่ผสมกับขี้เถ้า ช่วยในการบำรุงต้นและเพิ่มผลผลิตค่ะ การตอนกิ่งจากต้นแม่ที่ให้ผลผลิตที่ดี จะช่วยให้ได้ต้นมะละกอที่มีคุณภาพจ้า เคล็ดลับเพิ่มเติม มะละกอเขาชอบแสงแดดจัดค่ะ ดังนั้นควรปลูกในบริเวณที่ได้รับแสงแดดอย่างน้อย หก ชั่วโมงต่อวันค่ะเพื่อนๆ ต้นมะละกอไม่ทนต่อน้ำท่วมนะคะ ดังนั้นควรปลูกในที่ดินที่ระบายน้ำดีค่ะ การดูแลมะละกออย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ได้ผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามให้ด้วยนะคะ กราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้มะละกอกำลังออกดอกดี และดอกไม่ร่วง ต่อไปต้องมาลุ้นกันค่ะว่าผลจะเป็นยังไง รอติดตามชมต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูค่ะ บ๊ายบาย